เรามาลองนึกดูนะครับ จักรวาลของเรานี่มันกว้างใหญ่ไพศาลมาก มีกาแล็กซี่ มีดาวฤกษ์อยู่เป็นแสนล้านดวง แต่ความเป็นไปได้ที่จะเกิดสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์เนี่ยมันกลับน้อยมากๆนะครับ โลกเราเป็นตัวอย่างของความเป็นไปได้อันน้อยนิดอันเนี้ย และมนุษย์เราเนี่ยนะครับมีวิวัฒนาการ มีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด มีความรู้สึกนึกคิด สามารถทำในสิ่งที่ดีๆออกมาเยอะ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะวัฒนธรรม อารยธรรมต่างๆ ที่เรามีกันมานะครับ เราจะใช้โอกาสอันเนี้ยให้ดีที่สุดได้ยังไง เรามีทางเลือกนะครับที่จะเป็นผู้ดูแลและก็รักษาโลกนี้ หรือเราจะเลือกที่จะทำลายมันก็ได้ มนุษย์นิสัยของเราก็คือเราใช้ทรัพยากรเยอะ แล้วที่สำคัญคือเราก็ติดกับความสะดวกสบายนะฮะ จะย้อนกลับไปเป็นยุคหินคงไม่ได้ ประเด็นคือจะทำยังไงให้เรายังสามารถใช้ชีวิตได้ แต่ว่าไม่ทำลายโลก การแก้ปัญหาเรื่องโลกร้อนเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าต้องแก้ด้วยความเข้าใจ ถ้าแก้ไม่ได้เนี่ยนะครับ เผ่าพันธุ์เราอยู่ไม่ได้ เราไปแล้วเนี่ยน้ำท่วมโลกนะครับ อุณหภูมิร้อนขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ สัตว์อีกหลายแสนสปีชีส์ก็อยู่ได้นะครับ พืชอยู่ได้ เราอยู่ไม่ได้ GC มองว่าเป็นหน้าที่ของเรานะครับ เรามองเรื่องความยั่งยืนเป็นเรื่องสำคัญ อย่างแรกก็คือพวก biochemical หรือว่า bioplastic เนี่ยนะครับ พวกนี้เนี่ยนะครับก็มาแทนพลาสติกทั่วไปนะฮะ ย่อยสลายได้นะครับ อีกตัวหนึ่งคือสารเคลือบผิว มันก็ช่วยให้วัสดุต่างๆเนี้ยคงทนถาวร สมัยก่อนเคลือบไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีสารระเหย ไม่ดีกับสิ่งแวดล้อม ไม่ดีกับอากาศ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีใหม่ๆที่เราเข้าไปทำสามารถเคลือบได้นะ โดยไม่ปล่อยสารเหล่านี้ โรงงานต่างๆของ GC เนี่ยนะครับ เราก็จะเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามานะฮะ เรื่องดิจิทัล เรื่องการใช้พลังงานสะอาด เพื่อให้กระบวนการผลิตของเราเนี่ยปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์อีกเรื่องหนึ่งก็คือเราก็เลียนแบบธรรมชาตินะครับ พืชเนี่ยเป็นกลไกที่ดึงคาร์บอนไดออกไซด์หรือแก๊สเรือนกระจกจากอากาศได้ดีที่สุดนะครับ เราก็ทำกระบวนการที่เรียกว่า carbon capture ก็ไปดึงเอาตัวคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศเนี่ยฮะลงมา เราก็จะลดแก๊สเรือนกระจกลงมาได้ ทั้งหมดที่ทำเนี่ยนะครับ มันก็จะสอดคล้องกับเป้าหมายของเรานะครับ Net Zero ในปี สองพันห้าสิบ นะครับ เราจะปล่อยแก๊สเรือนกระจกให้เป็นศูนย์นะครับ องค์กรใหญ่ องค์กรเล็กคนจะมีกำลังมากกำลังน้อยเนี่ยก็ต้องช่วยกัน เพราะว่านี่มันเป็นเรื่องของช่วยเผ่าพันธุ์เราฉะนั้นอย่าง GC เนี่ยเมื่อกี้ฟังดูอาจจะดูเหมือนองค์กรใหญ่ใช่ไหมครับทำนู่นทำนี่ทำ carbon capture แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเทียบกับสเกลของทั้งโลกนะครับ GC ก็ยังเล็กนะครับ ทุกคนช่วยได้นะครับ ทุกท่านอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับ การกำจัดขยะให้ถูกต้องนะฮะ การรีไซเคิล การช่วยแยกขยะต่างๆ นี่ก็ช่วยได้ส่วนหนึ่ง ถ้าเราช่วยๆกันทำเหล่านี้ได้นะครับ โลกนี้ก็จะเป็นที่ที่เราอยู่ได้ต่อไปนะครับ ผมคิดว่ามนุษย์มีศักยภาพที่จะดูแลโลกใบนี้ การที่เราทำได้ดีเนี่ยพืชสัตว์สรรพสิ่งต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ได้ดีไปด้วย โลกอยู่ได้เราก็อยู่ได้